สวัสดีครับผมอยู่กับยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้นำเสนอวิธี การทำจำศีลหอยไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธี การ packing หอยนะครับ การจัด ส่งนะครับหอย หลังจากที่เราได้จำศีลไปแล้ว เรามีการ กระบวนการจัดส่งยังไงนะครับ อันนี้เพื่อคลิปนี้ก็เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ จะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับ ที่จะสั่งพันธุ์หอย กับทางฟาร์มว่ามีโอกาส รอดแค่ไหนนะครับ มากน้อยแค่ไหน เราใส่ใจ กับการ packing การส่งยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าหอยมือใหม่นะครับ อาจจะไป adapt ประยุกต์ใช้เป็นแนวทางได้นะครับ ไม่ หวงลิขสิทธิ์นะครับ เพื่อเป็นการจัดส่งที่ค่อนข้างจะได้มีคุณภาพนะครับผมเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำยังไง ครับอุปกรณ์ที่จะใช้นะครับ ก็มี ลังนะครับ ของเราจะส่งส่งเป็นชุดนะครับ ชุด ขนาดห้ากิโลนะครับ ยัดเต็มกล่องก็จะได้ประมาณ ห้าหก โลนะครับ เราก็บอกลูกค้าว่า ห้าโลชุดห้าโลนะครับ เป็นเป็นลังลีโอนะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้ลังลีโอนะครับ เราไม่ค่อยใช้ลังของเบียร์ช้างนะครับ เพราะว่าช้างมันขมครับ ต่อไปก็ฟางครับ อันนี้เป็นฟาง ฟางข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ ถุงพลาสติกครับ ถุงพลาสติก เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่ามีไว้ทำไม ผมจะใช้ขนาด สิบห้าคูณสามสิบ นะครับ แล้วก็ แรปเอ่อเทปนะครับ เทปน้ำตาลนะครับ มันมีอย่างถูกกับอย่างดีนะครับ เราก็เลือกใช้อย่างดีหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับ ตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะ ตัดตัด เสริมความแข็งแรงให้กับกล่องนะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็นหอยนะครับ เราต้องโปรเทคไว้อย่างดี เพราะมันเป็นสินค้าเรา เราต้องใส่ใจนิดนึง เนี่ยนะครับ อันนี้ลังเปล่าๆเอ่อก้นเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ผมก็ไปตัดก้นมาจากอีกกล่องนึงนะครับ มาเพื่อเสริมความแข็งแข็งแรงนะครับชั้นนี้ เอามาแล้วได้มาแล้วทำไงต่อ เอาถุง สิบห้าคูณสามสิบ นะครับ ใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็ ยัดไปในกล่องเลยครับ ถุงนี้เรามีไว้เพื่อบางครั้งเราจำศีลอาจจะได้อ่าเวลาไม่มากพอนะครับ หอยเขาจะมีการคายน้ำจะทำให้กล่องและสินค้าของเราอ่ะมันเสียหาย ผมก็เลย ใช้ถุงพลาสติกครอบไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับป้องกันกล่องเสียหาย ก็เป็นประโยชน์มากนะครับ อันนี้ จะได้ไม่ทะเลาะกับขนส่งด้วยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใส่ฟางนะครับ เพื่อนๆเอ่อท่านผู้ชมเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นแผ่นบับเบิ้ลก็ได้นะครับ แต่ผมว่าฟางมันโอเคครับ หาง่ายแล้วก็สะดวกครับ ก็ใส่ ใส่เป็นรองรองชั้นกันกระแทกไปชั้นหนึ่งก่อนนะครับ ครับ ต่อไปเราก็จัดเรียงหอยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราก็จัดเรียงหอย หอยที่เราจำศีลไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราจำจำศีลเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็น ตัวเมียตัวผู้นะครับ แยกเพศไว้แล้ว แล้วก็เราก็มาเรียงเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้องเลือกด้วยนะครับ เพราะว่าก็ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ ที่จะรอดจากการจำศีลนะครับ เราต้อง ต้องเช็ค ต้องดมหอยด้วยนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่า เราต้องเช็คทุกตัวนะครับ เพราะว่าบางตัวเราจะไม่ส่งตัวที่มันเสียให้ลูกค้านะครับ ถ้าเขาตัวไหนที่มันตายนะ มันจะมีกลิ่นนะครับ เพราะถ้ามันได้เวลานะครับ ผม เราก็เรียงไปเรื่อยๆนะครับ เรียงชั้นแรกนะครับ จะลักษณะนี้นะครับ กล่องหนึ่งจะใส่ได้สิบสี่ตัว เออสิบหกตัวนะครับ แล้วยังไงต่อครับ เราใช้ ไส้ในของรังนะครับ ไปตัดมาเป็นชิ้นเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ เพื่อ การเขากระแทกนะครับทำอย่างนี้นะครับ สอดระหว่างตัวหอยนะครับ สอดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้ ก็ใช้ เศษกระดาษที่ตัดไว้นะครับ ฉีก คั่นระหว่างตัวหอยอีกทีหนึ่งนะครับ คั่นไว้กันเวลาขนส่งไปถ้าเขาเอ่อขนส่งเขาจับโยนจับกระแทกเนี้ยโอกาสที่เปลือกเขาจะ กระทบกันให้น้อยที่สุดนะครับ เราต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ครับ นี่ ก็จะเป็นรูปแบบ อย่างนี้นะครับ อ่า นี่เสร็จหนึ่งชั้นแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ คลุมด้วยฟางอีกชั้นหนึ่งครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งพันหอยของเรานะครับอันนี้เราจะใส่ชั้นละสิบหกตัวได้สี่ชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับก็แล้วก็ทำต่อเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูตอนจบอีกทีนึงนะครับผม ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆดมหอยไปเรื่อยๆนะครับ หอยนี่สำคัญนะครับต้องดมไปทุกตัวนะครับ ต้องดมทุกตัวจนกว่าจะ ครบรังนะครับ ดมเพื่อความมั่นใจนะครับ กันพลาด เพราะว่าถ้าตัวไหน ตายนะครับมันก็จะมีกลิ่นนะครับ จะเป็นพ่อค้าหอยนะครับนอกจากจับหอยเก่งแล้วก็ต้อง ดมหอยเป็นด้วยนะครับผม ครับ ครับอันนี้เป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับคือ เราก็ทำอย่างนี้นะครับเรียงทั้งหมดจะมีสี่ชั้นนะครับ ชั้นละสิบหก สิบหกตัวนะครับ สิบหกตัวก็ ชุดนี้ชุดห้าโลนะครับก็มีทั้งหมดหกสิบสี่ตัวนะครับไม่น้อยกว่าหกสิบสี่ตัวนะครับ น้ำหนักจริงๆของเขาคือผมเคยลองชั่งดูนะครับ คือก็ไอการทำจำศีลเนี่ยน้ำหนักตัวเขาจะลดลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่เวลานะครับยิ่งทำนานน้ำหนักตัวเขาจะหายผมก็เลยทำการ เอ่อลองแพ็คแบบหอยสดดูนะครับทำแบบนี้นะครับหกสิบสี่ตัวน้ำหนักจริงๆเขาประมาณ หกถึงเจ็ด โลนะครับ ก็เราก็บอกลูกค้าว่าห้าโลก็ โอเคนะครับก็คือ เป็นที่รู้กันว่าเรา แถมเราเคลมให้ในตัวนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้ใส่ใจเช็คทุกตัวแล้วนะครับว่าไม่มีตัวไหนตายนะครับคือวิธีการทำนี้นะครับโอกาสรอดสูงมากนะครับ แทบจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราก็ ใส่ฟางคลุมนะครับยัดตามขอบตามขอบไปนะครับเพื่อให้ เขาไม่ดิ้นนะครับ แต่หลังจากขั้นตอนนี้เราไม่ใช่เราแพ็คของเอ่อแพ็คกล่องนะครับห่อกล่องแล้วจับส่งเลยนะครับยังมีขั้นตอนอีกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการอีกนะครับผม คลุมฟางเสร็จแล้วเราก็มามัดถุงกันนะครับ มัดทีละมุม อ่า อ่าทีนี้เราก็พร้อมที่จะไป แพ็ค อ่าซีลกล่องแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูวิธีการซีลกล่องนะครับ ว่าเรามีวิธีซีลยังไงนะครับบางท่านอาจจะส่งไปอย่างนี้แต่ฟาร์มเราใส่ใจนะครับเราจะเพิ่ม option นะครับ ครับ วิธีการแพ็คลังนะครับก็เผินๆก็เหมือนทั่วไปนะครับ สินค้าทั่วไปนะครับแต่ ด้วยความใส่ใจของทางฟาร์มเรานะครับเรา เป็นห่วงสินค้าของเรานะครับเราได้เสริม เสริมเสานะครับที่มุมเพื่อเพราะว่า เอาจริงๆพัสดุเราไปก็ไม่รู้เขาจะขนส่งเขาโยนมั่งอะไรมั่งมันจะเกิดความเสียหายดังนั้น เพื่อป้องกันความเสียหายเราควรป้องกันด้วยตัวเองครับผมใช้วิธีการเพิ่มเพิ่มเสานะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักนะครับเวลา บางทีของหนักอาจจะมากดใส่พัสดุของเรานะครับเราต้องโปรเทคของตัวเองนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเป็นกระดาษที่ตัดเตรียมเอาไว้นะครับ บางท่านอาจจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดได้ก็ยิ่งดีเลยครับแต่ว่าสำหรับผมใช้กระดาษก็โอเคแล้วครับเพราะว่ามันหาง่ายกว่าฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็ค่อยๆ ทำไปนะฮะ รัดทีละเสานะครับอย่างนี้นะครับ อ้อมมาปั๊บ ใส่อีกเสาหนึ่ง อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราใส่ใจนี้ไม่ใช่เพราะว่า พัสดุเรา คุณ สินสินค้าเรา พัสดุของเรามันราคาแพงอะไรหรอกนะครับแต่ว่า ราคามันก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าความไว้เนื้อเชื่อใจที่ของลูกค้าสำคัญกว่านะครับเรา ไม่อยากให้ลูกค้าเสียความมั่นใจกับทางฟาร์มนะครับเราต้องโปรเทคให้ดีนะครับ เพราะความเชื่อมั่น ของลูกค้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ นี่นะครับจะได้ประมาณนี้แล้วนะครับอันนี้ทีนี้เสาก็จะอยู่กับ ลังแล้วนะครับครบสี่เสาแล้วเราก็มาเก็บ เก็บงาน ไป อ่าทีนี้ทั้งสี่เสาก็ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับแต่เรายังไม่พอนะครับยังไม่จบนะครับ นี่ครับตะแคงมาอีก หมดครับหมด เทปหมดเปลี่ยนเทปใหม่ ครับเปลี่ยนเทปมาใหม่มาใหม่แล้วนะครับเทปเราก็ใช้แบบดีหน่อยนะครับเอาถูกถูกกะโหลกกะลาอย่าไปใช้นะครับมัน เทียบกับสินค้าเราเราก็ลงทุนนิดนึงนะครับเอาใช้ของดีหน่อยนะครับ ดูต่อนะครับ ไหลไหล เราต้อง เป็นพ่อค้านะครับเราต้องใส่ใจคุณภาพทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะการคัดพ่อพันธุ์หอย แม่พันธุ์หอย การทุกอย่างนะครับการจำศีลอะไรเราต้อง เช็คหลายๆรอบนะครับใส่ใจกับมันนะครับ เราต้องระลึกเสมอว่าลูกค้าเป็นผู้มีพระคุณนะครับเรา พยายามไม่ทำให้เขาผิดหวังนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับรูปร่างก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่มีอากาศหายใจนะครับ เพราะว่าจำศีลเขาจะไม่หายเขาไม่หายใจอยู่แล้วนะครับ แพ็คให้ดีนะครับ อย่าให้มันเสียหายนะครับ เมื่อก่อนผมไม่เคยไม่ได้ลองพัดถุงพลาสติกนะครับ ก็อาจจะมีน้ำมันรั่วซึมนะครับทำให้ถุงมัน เอ่อทำให้กล่องมันเสียหายนะครับ แล้วก็ ไปถึงมือลูกค้าลูกค้าก็โอเคนะครับ แต่ว่า ลูกค้าโอเค แต่ว่าผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่ ผมก็เลยพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ packing สินค้านะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยังมีสาระอีกมากมาย ผม ดูท่าทีแล้วคงจะไม่จบง่าย ๆ เรื่องเกี่ยวกับหอยนะครับ ผม เอ่อยังไงก็ช่วยกด ไลค์กดติดตาม นะครับ กดแชร์ได้ยิ่งดีเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ต้องกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่า ดูท่าทางแล้วคลิปผมต้องลงอีกเยอะเลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับหอยเชอรี่ครับผม เมื่อก่อนจับหอยแล้วเสียตังค์ ตอนนี้ดีใจจัง ได้ตังค์เพราะจับหอย ขอบพระคุณครับ